นอน
มาที่ไรก็ย้ำตัวเก่า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทางเขา
มา
จังไดก็ว่าไม่
เขาล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นแน่นอน
สุดยอดแต่
เขาตรงๆเลย
ตัวใดมั่นใจ
แต่ว่าร่างออกมาว่าได้แล้วเบาแล้วบอกขึ้นแล้วว่าเราออกไปว่าได้ เขาเราก็คือเขาเลย
เอาอยู่นั่นล่ะติ
จนกว่าเพิ่นสิประกาศผลแล้วจังว่าสิออกมาที่เนาะแม่
แม่นเมื่อเพิ่นประกาศผลเมื่อเอื้อออกแล้วก็สิออกมาช่วงนี้เราอยู่ในหันอยู่ในเราเราออกมาบ่ได้
ครับตัวใดก็แม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อีกจัก
เพิ่นว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้ว
ค่ะ
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นอยากได้รถให้ลูกเล่ารถมอเตอร์ไซค์
ยมยมไม่ทำ
ก็เลยบอกว่าแล้วสิซื้อให้อยู่คันออกวันนี้ซื้อให้แน่นอนก็เลยบอกเล่าว่าจังซี่จะใจเย็นๆโลดก็เลยว่าจังซี่ล่ะบอกเล่าเราอยากได้รถให้ลูกเพราะว่าลูกเราบ่มีรถขี่
เราอยากได้รถให้ลูก
แม่นเราอยากได้มอเตอร์ไซค์ให้ลูกเราบ่แพงหรอกคันละหมื่นกว่านี่ล่ะเราว่า
ครับ
ได้อยู่ดอก เขาอยู่ดอกเราว่าได้อยู่ดอก
แม่โสห้องเลย
แม่
โสเอาแม่โส
แม่โส
สลับล่างกันแม่บัดนี้
ผู้ไหนแม่โสแม่โสพ่อการ
อืมสู้ๆพ่อกัน
วันนี้แม่มั่นใจคักบ่
มั่นใจอยู่มั่นใจแน่นอนเลย
โอ้เพิ่นมาย้ำดู
เรามาย้ำมั่นใจน้ำเรามาย้ำติ
เรามาย้ำให้เมื่อคืนเรา
เราอยากได้มอเตอร์ไซค์ติแม่
เราว่าโตเก้าหั่นละ
อยากได้มอเตอร์ไซค์ให้ลูก
แม่น
เลยสิให้คักๆตัวใดแม่
อันสามสามหกนั่นละ
สามสามหกนี่เด็ดแล้วแมันบ่
แม่น
คันออกตัวนี้สิได้มอเตอร์ไซค์เลย
แม่น
ว้าดพี่น้องฟังเอาฟังเอาเลยนะครับเด็ดเป็นเด็ด
เมื่อวานจะได้รถว่าซั่น
ที่แรกก็ฝันว่าอันเพิ่นมาให้ซื้อเลขให้บ่
แม่น
มาสามหกอันแม่กลับหัวลงสามเก้านำแน่เนาะ
เออนั่นล่ะ
เพราะว่ามันดังเหลือเกิน
สามหกสามเก้า
แม่นหันลงหัวลงน้ำเป็นสามเก้า
ดังอีหลี น้องเคยเว้าเมื่อคืนว่าอยู่บ้านเราอยู่ทางอำเภอสวัสดิ์กะบ่มีหม่องสิซื้อแล้วเลขสามหกหกสาม
อันเลยติ
แล้วว่าคันเจ้าคันเขาอยู่ก่อนนี่เจ้าสิไปอยู่ไสล่ะป้าว่าซั่น
สามหก
เออผมมีหม่องอยู่กูสิไปขุดขุมอยู่ใต้เฮียนนั่นล่ะซั่นดอกว่าให้เราเมื่อคืนนี่
อยู่น้ำแอดมินนี่นะว่าแต่สิมาเฝ้าซุมื้อเลยว่าแต่
จ้างบริ
แตกอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นแตกแท้ๆแล้วฮอดนี่จังไดก็เข้าถูกอีกแน่นอน
มาที่ใดก็ย้ำตัวเก่า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทางเขา
อืม
มาจังไดก็ว่าไม่
เขาล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นแน่นอน
สุดยอดแต่
เขาตรงๆเลย
ตัวใดมั่นใจ
แต่ว่าเราออกมาบ่ได้แล้วเบาแล้วบ่คือแล้วว่าเราออกไปบ่ได้เขาเราก็คือเขาเลย
เอาอยู่นั่นล่ะติอยู่
แม่น
ว่าเพิ่นสิประกาศผลแล้วจังว่าสิออกมาที่เนาะแม่
แม่นเพิ่นประกาศผลเมื่อเอื้อออกแล้วก็สิออกมาช่วงนี้เราอยู่ในหันอยู่ในเราเราออกมาบ่ได้
ครับตัวใดก็แม่แม่ไก่
สามสามหก
สามสามหกนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
เอาฟังเอา
เขาแน่นอน
แม่ฟันล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าคันเขางวดนี้ก็จักสิไปอยู่ไสเด้อพี่น้อง
นี่นะอยู่เฮียนเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่พอสิบงวดบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเขาเจ้าว่าหมู่บ้านไปไปวัดไปวัดป่ามาเขาเจ้าไปไทยผู้ใดก็มาขอผู้ใดก็มาขอเลข
อืม
ขอเลขนี่เขาปล่อยไปหลายมื้อแล้วเด้อล่ะยายเจ้าเพิ่งเอารถเด้อซั่นดอก
อืม
บอกกับเพิ่นเมื่อวานนี้
ครับอันเมื่อนั้นแม่ว่าเพิ่นเพิ่นถือลอตเตอรี่โอ้เพิ่นถือเลขสามหกนั่นฝันอีกรอบหนึงมันบ่
แม่น
มันถูกเท่าไหร่
เอาเว้าอีกแม่แม่
เออเดี๋ยวมันจะไม่ครบดิแม่
มันสิบ่ครบกันได้นี่
อืม
ฝันจังไดก็
พ่อถูกเลขพ่อถูกกี่บาท
เออเราถือเลขแล้วว่าเราถือเลขห้าสิบบาท
โอ้
เราหวดที่แรกแล้วว่าเราถือเลขแล้วว่าเราหวดนี่ล่ะ เราโทรมาบอก เรามาบอกว่า ถือเลขพวกนี้ล่ะเขาก็ถือแล้วหาที่บาทระวังที่ว่าโทรก็ถือตั้งหัวปีแท้เลขคือว่าท่านได้ออกก็เลยวาง
แม่ได้มา
ว่าให้เรา มันออกยังไงมันออกแล้วแม่
อืม
ท่านมันออกตัวไหนท่านน่ะมันก็ออกตัวเก้าตัวท่านเรียกเอาเอาให้ไปเลยเด้พะนะเอามันเป็นบ้าเว้าเนาะท่านเถียงกันว่าท่านเถียงกันกับผีประเทศไทยเอ้ยท่านน่ะว่าอันนี้มาเถียงเขาว่าเรียกออกเพราะว่าท่านออกท่านออกก็บ่ฟัง จะออกมานี่ละอ่าเออแล้วเขาสิรอเจ้าอยู่พี่ละท่านเขาสิรออยู่กงตลาดเขาจะไม่ได้ไปไสดอกว่าท่านแล้วว่าน่ะ
เราสิเป่าเอาอยู่หันเนาะแม่
แม่นแล้วว่าเราออกมาพอได้แล้วเอาเราได้เข้าไปถ่ายญี่ปุ่นละแล้วหอดมือเรียกออกแล้วเจ้าสิออกมา
เราอยากได้มอไซค์ให้ลูกสาว
แม่นเลยได้มอเตอร์ไซค์ให้ลูกสาวเราแต่ว่าลูกสาวเราเอาลูกเราไปไว้ทำเล่าไหมเอาลูกมันเอาลูกพรไปไว้น้ำเล่าอยู่กรุงเทพมันเลยไปเขาความฝันพอมันมันบอกให้แม่ฟังเมื่อคืนนี่โทรไปหามันอีแม่อีพ่อว่าได้รถมอเตอร์ไซค์ว่าซั่นแล้วคันดับได้คุณแม่เขาคนแม่ซื้อให้แน่นอน ลูกสาวก็ถืออยู่แต่ว่ามันถือหน่อยถือหลายแต่ว่ามันบ่บอก มันบ่บอกแม่หมดว่าหามันก็ได้ ได้เบิดพี่น้องทุกคนได้เบิด
อืม
ถือเบิดพี่เบิดน้อง
แม่นถือเบิดที่เบิดแจ
บัดนี้งวดนี้สามสามหกนี่จักเปอร์เซ็นต์ก็แม่
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์อยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์
เขา เต็มๆเลยละพอนี้แล้วก็ว่าเขาแน่นอน เราบอกคักกว่านี้คือว่าเขาล่ะ
ครับ
แม่น
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
เราก็มาย่ำให้สองเทียสามเทียแล้วเทียที่สามเรามาย่ำ แล้วก็ย่านเฮาบ่ได้เนาะ เราก็มาย้ำจ้ะ เราคนก็มักซื้อคือกันเนี่ย เราก็มักซื้อคือกันล่ะพ่อใหญ่ก็ได้เราก็มักคือกัน
อืมตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้เสียเพิ่นก็ซื้อ
แม่นเอาอีลำดวนแล้วเมื่อคืนนี่
สิบห้าตอนกลางคืนผุนนี้วันนี้
แม่น
ห้าตอน
โมเมนต์ว่า
มันสิมา
หก
สิบห้า
ประมาณ
ทุ่ม
เช้าเออ
บ่เกินทุ่ม
อืม
อืม
สิบหกเช้าค่อยมานะแม่
พาดโทษคนเฮ็ดแล้วพุ่นแล้วเนาะ
ก็เหมือนเดิม
บ่เกินทุ่มบ่เกินทุ่มสองทุ่มหรอกมันคืนวันที่สิบห้า
อ่า
โอ้เขาสิมานอนอยู่พี่ดอก
สิบหกเศร้า
บ่สิบห้า
สิบห้าตอนจักทุ่มก็
มื้อนั้นมื้อนั้นฮอดก่อนมันก็มาทุ่มหนึ่ง
อืม
อืม
ฮอดก่อน
เออมาแต่เว้นอยู่ดอกสัน
แม่นมันสิมาทุ่มหนึ่งอยู่นี่มันบ่
กันว่าหกทุ่มนี่
แต่ละเทียก็จะสิมาย่ามใดเนาะ
ปล่อยยามมื้อเช้าเขาปล่อยกลางคืน
อืม
แม่น
ถ้ามันนอนนี่เด้เตียง
เขาปล่อยมาให้แล้ว
มานอนอยู่นี่เลยนะแม่
เออนั่งเฝ้าเนาะ
อืม
เขาปล่อยมาแล้ว
คืนมาฮอนว่าวันที่สิบห้า
คืนหมาหอน
ขึ้นมาหอ
อืมเขาปล่อยแล้ว
มาเฝ้าไม่ไกลน้ำ
อืม
แม่นได้แน่นอนล่ะ
ใจแน่นอนเนาะแม่
พี่น้องอดใจรอ
เอาเลขมาให้แม่กายคือให้แน่บาทนี่
คันคันขันน้ำมนต์มาตรงกับเลขตัวนี้ก็คือว่าโอเคเลย
ค่ะ
มันเข้ามากับ
ตรวจเบิ่งดูแม่กายเพิ่มเติมตัวใดแน่จ้า
เลขตัวนี้คือโอเคเลยเด้อนี่เด้อ
โอเคเลย
มันเข้ามาสามตัวเทิงกับสองตัวล่างนี่ก็เข้า
นี่แล้วเนาะ อืม
โอเคเลย
โอเคเลย โอเคเลยตัวใดแม่กายซี่ให้แน่ค่ะ
แม่น โอเคสามนี่ตัวนี้
โอเคสามเก้า
ตัวนี้
เก้าบ่
สามหกที่ใส่โอ้สามหกที่ใส่นี่
สามหก
โอ้โอ้พี่
สามหกไทย
สามหกนั่นเด็ด
สามหกพี่ทั้งเทิง
ตัวกลับตัวกลับ
ขีดเส้นใต้ไว้เยอะ
ทั้งเทิง
อืม
ขอโทษโทษผิด ทั้งเทิงทั้งเทิง
ตัวกลับตัวกลับ
เออสามหกสามเก้าเรียนได้พี่น้อง
เอาสามหกสามเก้านั่นแหละ
ก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
อืม
สาม
หก
กลับหัว
หกสาม
กับเก้ามันก็
ไว้
เก้า
มาตัวเดียวกันอยู่เนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าเพิ่นถือหาสิบบาทใน
จ้า
แม่นมันถือ
ฝัน
อันนี้คือล่าสุดอ่ะ
เลขห้าสิบบาทนี่เราถือเลขห้าสิบบาทนี่
อืม อ
ก็เลยเขียน
ผู้ตายถือ
ืม
หาศูนย์ลงให้น้ำเนาะ
ห้าสิบบาท
ครับ
แม่น
โอเคสามหกนะคะ โอเคเลยถือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า แม่นเราว่าได้แน่นอนเราอยากได้รถให้ลูกแล้วเราก็ต้องได้ตัว
จับตรงๆนั่น
เราอยากได้รถ
การจับจับตรงๆแอนแอนไหมก่อน
แอนแอนจังสิแหม แอนกระดาษไหม
แอนกระดาษ
บ่แม่นแอนคน
เออ
แอนกระดาษ
แม่มันสิล่มลงน้ำสน
แอน
แม่ภาษีล่มลงน้ำกระดาษเถอะเด้
ไงหลังทวนลิ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
จ้า
ยังเด่นสามหกคือเก่าบ่แม่
แม่น
จำให้คักแล้ว
ว่ามันเน้นธรรมดาดิเน้นล้าน
เดี๋ยวย้ำให้ตัวเก่าไหม
ย่ำแล้วย่ำอี
เปอร์เซ็นต์
จักล้านเปอร์เซ็นต์กว่า
กว่าเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ป้าดโถ่
หลาย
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 อืม
หลาย
บอกได้คำเดียวหลาย
หลายอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละเรามาลงให้แล้ว
สิเอามอเตอร์ไซค์ใหม่
เรามาย้ำให้ตัวเก่า
เพิ่นเสียวรถไหม
อืม
ได้ตัวเก่า
มาแม่กายหมุนมาทางนี้บาทนี่
ย้ำให้ตัวเก่าเน้นตัวเก่า
หมุนหมุนมานิดนึงแม่หมุนมาหน่อยหมุนมาหน่อยครับ
อืมคอยหมุนมาตั้งพี่บัดนี้
เออ
เน้นตัวเก่านะคะ
อ่าอ่า
หมุนมาดอก